เฮ็ดไปโลดคลิปนะพี่น้อง เฮ็ดไปเท่าใดก็ดีเท่านั้นลงหลายเท่าใดก็ดีเท่านั้นล่ะพี่น้อง การเฮ็ดคลิปนี่มันบ่จำกัดดอกว่าเฮ็ดจักคลิปจักคลิปอืม มีเวลาเท่าใดก็เฮ็ดไปเท่านั้นล่ะ แม่นบ่ เออเฮ็ดให้มันดีมันก็ดีเฮ็ดให้มันบ่ดีมันก็บ่ดีล่ะพี่น้อง การเฮ็ดคลิปน่ะพี่น้องเอ้ย เออมันเฮ็ดก็เฮ็ดไปโลดพี่น้องบ่ต้องไปย้านดอก เออ ว่าแต่มีเงินเติมเน็ตโทรศัพท์บ่เท่านั้นล่ะ <laughs> แม่นบ่เจ้าว่า เออเฮ็ดมีคนเบิ่งบ่มีคนเบิ่งเฮาก็เฮ็ดไปโลดก็เพื่อค่าเพื่อเฮาฟุกนั่นเด้ เออ มันก็ดีตัวแม่เนาะพี่น้องแม่นบ่ เฮ็ดไปโลดครับอืม มันไปซ่าคำคนเว้าหลายเถาะ เฮ็ดไปก็ดีก็ดีกว่าเฮาบ่เฮ็ดหยังนั่นล่ะเออ สวัสดีครับพบกับลุงเพชร Channel นะครับวันนี้เราจะพามาคุยเรื่องอะไรกันนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยเรื่อง การทำคลิปนะครับทำคลิปก็ ทำคลิปก็ทำเรื่อยๆแหละครับอืมไปแสดงความคิดเห็นไปทำอะไรที่เขาพูดมาแล้วครับไปทำตามเขานั่นแหละเอออาจจะดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับเนาะ วันนี้ก็จะมา ว่าไปซื่นละพี่น้อง ว่าไปให้พี่น้องมีกำลังใจเฮ็ดคลิปเนาะเออผู้ใดผ่านรายได้แล้วหรือว่าบ่ทันผ่าน ก็ตั้งใจเฮ็ดคือเก่านั่นล่ะอืม โพสต์คลิปยาวโพสต์คลิปเลี้ยวโพสต์รูปภาพโพสต์ story เออเอาว่าเปิดการมองเห็นว่าติเออก็เฮ็ดไปตามเขาหั่นล่ะมันก็บ่เสียหยังดอก เนาะอันจะไปโพสต์ด่าคนก็พอล่ะพี่น้องเขาเขาจะสั่งเฮา <laughs> แม่นบ่เออ ตั้งใจเฮ็ดไปโลดพี่น้อง มันบ่ยากดอกอันแค่แค่ถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลงโทรศัพท์นั่นน่ะ เออมันง่ายโพดเออ ก็ถือว่าเป็นกระปุกออมสินกระปุกนึงเนาะถ้ามันได้มากก็ได้ มันต้องไปหวังรวยคือเขาดอกอืม เฮ็ดไปโลดคลิปกินคลิปเฮ็ดกับข้าวคลิปหยังก็มันบ่แม่นคลิปขยะดอกพี่น้องมันก็คือสิ่งสำคัญหมดนั่นล่ะ เออมันบ่มีดอกคลิปอันใดคลิปเป็นขยะนั่นน่ะ เอออันดับแรกเอาคำว่าคลิปการเฮ็ดกินการเฮ็ดกับข้าว และการกินเนี่ยมันเป็นคลิปขยะเอา ตื่นมาอันดับแรกเราก็ต้องกินข้าวกินน้ำอ่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปโลดคลิปนั่นนะบ่ต้องไปซีเรียสดอก <laughs> ฮ่าฮ่าแม่นบ่เจ้าว่า เออ อันเฮ็ดคลิปเฮาดีคลิปเฮาม่วนคนก็ติดตามซั่นล่ะพี่น้องเออ อันย่านแต่คลิปแต่กองมาคลิปขยงขยะย่านคนเบิ่งอายพวงโอ้ยอย่าไปอายเถอะพี่น้องเอ้ย เออ ไปอยากอายตัว เออบ่ต้องย่านคนสมน้ำเพื่อนดอก อืมย่านคนบ่เบิ่งพุ่นละหลายกว่า <laughs> เห็นบ่พี่น้องอาจารย์ก็ซ้ำนี่เด้อมื้อนี้เว้าซ้ำนี่ละสวัสดีครับ